สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครบละ2วันเต็มนะครับ แน่นหัวไหม วันนี้เราไปเรื่อยๆแต่วันนี้คือลงขายทั้งวันเลยปะ
ครับผมต้องขายทั้งวัน
ใช่ไหมทั้งวันเลยนะเอาของวันนี้ก่อนของวันนี้ก่อน เป็นไงฮะไล่ทุกเมนูไหมตั้งแต่ title ใช่ป่ะ แล้วก็ detail ที่เยอะหน่อย detail เยอะหน่อยแล้วก็ ตั้งชิปปิ้งอะไรก็แล้วแต่นะหลายๆหรือทำให้แบบสินค้าเจอเร็วขึ้นจำได้ป่ะ หลายๆตัวนะครับ detail รายละเอียดเยอะไหมในการลงขาย
ก็มาเยอะครับ
ไม่เยอะคนอื่นนะคิดเหมือนกันไหม
ไม่ครับตรงนี้
โอ้เหมือนกันหมดเลยเหรอ เอ้านั้นถามสั้นๆเลย ชอบแคตตาล็อกไหมไอเดียเรื่องแคตตาล็อก
ชอบมากครับ
ชอบมากมีมากด้วย
ชอบ
ชอบ
ดีครับ
ดี มันดียังไงฮะแคตตาล็อก
ก็คือลูกค้าได้เห็นสินค้าได้หลายตัว
ของเรา
ใช่ครับ
จับเสือมือเปล่าล่ะ
ได้ด้วย
ได้ด้วย
มันการไม่ต้องลงทุนนะครับแต่เสือมือเปล่าเรา ไม่ต้องเสียอะไรมากลงได้ล็อกได้
คือเหมือนได้ลองเสี่ยง
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องโพสต์ แต่ลูกค้าเห็นของไหม
เห็น
เห็น
อืม
ถ้าเขาไม่สนนะ ก็ไม่มีอะไร
โอกาสการขายเรามีมากขึ้นอีก
นี่แหละใช่ไหมฮะ แล้วเวอร์ชัน2อะเห็นเป็นตัวตัวก็ดีไหม
ดีครับ
คลิกเป็นตัวตัว
ดีครับ
ดียังไงฮะดียังไง
ผมว่าไปดูสินค้าได้เลย
เป็นแนวเดียวกันได้ปะระวางสินค้าเป็นแนวทางเดียวกันได้ปะ
ได้
ลูกค้าอาจจะมีสิทธิ์ซื้อหลายตัวได้ไหม
ได้
อืม
ที่เหลือก็หลังขายเทคนิคการติดตามลูกค้าหลังขายได้สำคัญไหม
สำคัญครับ
ตอนท้ายเลยที่เราคุยกัน Excel เมื่อกี้
สำคัญมาก
สำคัญครับ
สำคัญมากด้วยนะเป็นสิ่งที่ต้องทำปะ
ต้องทำ
ถ้าได้ขายแล้วต้องทำ
ต้องทำ
สรุปคลาสของวันนี้กับเมื่อวานเลยอะ ทำไมถึงเริ่มจากมือทำก่อน
ก็คือ
หรือโปรมันถูก <laughs> ถูกกับวันเดียวด้วย
ก็ถูกด้วย ถูกด้วยนะครับแล้วก็อยากให้แบบให้รู้เรื่องกันไปเลย
อ๋อแล้วคิดว่า2วันเป็นไงรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับ
ของพี่อะทำไมถึงเลือก2วัน
2 วันก็คือถ้าวันเดียวมันไม่ได้เต็มหลักสูตรนะเพราะว่าทำไม่ได้อะ
เฮ้ยมันจริงๆมันหัวข้อเดียวกันนะ
ใช่แต่ก็คือมันรู้รายละเอียดมากกว่า
คือมันได้ทำใช่ไหม
ใช่ครับได้ผ่านมือแล้วน้อยผ่านมือแล้ว
ได้คืออยากสัมผัสว่าเฮ้ยการหา keyword เป็นยังไง ขั้นตอนการลงขายเป็นยังไงมันมีเวลามากขึ้นมันก็ทำให้เราได้ผ่านสัมผัสถูกไหมฮะ
ครับ
อย่างนั้นเอาง่ายๆเลยอะช่วยเคยก่อนมาเรียนผมเคยดูคลิปไหม
ใช่ครับ
เคยเป็นคนดูคลิปใช่ป่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้กำลังให้เขาดูคลิปตัวเอง <laughs> ตอนครั้งแรกที่ดูคลิปสอนที่นี่คิดยังไงบ้างอะตอนครั้งแรกที่ดูคลิป
ครั้งแรกที่ดูคลิปเหรอครับ ส่วนตัวผม
อ่ะ
อยากมาเลย
เอาเหรอเชื่อเลยเหรอ
ผมชอบเรื่องขายของออนไลน์อย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอไอ้ฝั่งนี้โดนลากไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ผมไม่รู้เรื่องก็
ไม่รู้เรื่องโดนลาก
นั่งฟังอยู่
อ่ะแล้วตอนเอางี้ฝั่งนี้เคสนี้ ตอนพี่ลากรู้สึกไงเฮ้ยไปเรียน ebay กัน
ผมใจผมอยากมาเรียนใจผม ไม่ได้คิดว่าจะมาขายของอะไรใน ebay หรอกครับอยากจะซื้อของใน ebay ให้เป็นผมจะจับเข้ามาจับมาขาย
อ๋อจะมาซื้ อโดนพี่ลากเอ้ยเดี๋ยวไปซื้อก็ได้วะอ่ะแล้วพอเรียนไปแล้วปุ๊บเป็นไงตอนนี้
ความคิดเปลี่ยนเลยครับ
ยังไง
ผมจากคนแบบผมเล่นของมือสองเดินตลาดทั่วไป
เดินกี่ตลาด
แบบตลาดปาดตลาดกรมชนฝั่งนนท์ฝั่งคือเป็นตลาดพวกตลาดมือสองทั้งหลายครับ
อ่ แล้วพอเรียนไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
เสียดายครับผมเดินผ่านของที่มันขายได้หลักร้อยหลักพันแต่ขายในตลาด10-20 บาท
แต่ขาย eBay กำไรกี่เท่า
<laughs> ไม่ต้องพูดถึง
<laughs> คำนี้คำพี่เปลี่ยนอะไรก็อยากทำ eBay เลย
ใช่ครับ
แล้วของพี่อ่ะ
เหมือนกันครับ
ตอนที่ดูคลิปครั้งแรกอ่ะ
ดูคลิปครั้งแรกก็ดูทำไมเขาสัมภาษณ์แต่ละคนแล้วมันน่าสนใจ
อ๋อเข้าใจ feel นั้นยัง
เข้าใจ feel
เข้าใจ feel ที่สัมภาษณ์ยังเพราะฉะนั้นช่วยผมหากินนิดนึง
ครับ <laughs>
บอกคนที่กำลังดูคลิปนี้หน่อย <laughs> ว่าไอ้ สิ่งที่คุณกำลังสนใจขายของออนไลน์ eBay อ่ะแล้วก็เรียนที่เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรที่อื่นนะเอาแค่ที่นี่แล้วก็คิดว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหม
คุ้มค่าครับแค่ ตัวเทเลพิกก็คุ้มค่าแล้ว ช่วยเรา ช่วยหา keyword ให้เราขายออกได้ง่ายขึ้น
แล้วไอ้ของที่เห็นกันเป็นหลายๆชิ้นที่กดลิงก์กันเมื่อวานดูกันรัวๆเลยอ่ะ
อืมก็ดีครับ
ให้ไอเดียไหม
ให้ไอเดียได้เยอะเลยครับเยอะมากๆจริง
อ๋อ แล้วที่เหลืออีก2คน
เหมือนกันครับ
บอกคนดูคลิปเหมือนกันเหมือนพี่อ่ะของพี่อ่ะของ
รีบๆมาเรียนจะได้ไม่เสียโอกาส
พี่บินมานะค่าเครื่องบินอีกเท่าไหร่
ของ พันตกกับ2,000
ไปกลับ 2,000 บวกกับค่าเรียนแต่ถามว่าคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มนะเพราะผมไม่ได้ไปเชียงใหม่สักที <laughs> รอไม่รู้จะเมื่อไหร่ฮะทนไม่ไหวมาเลยเนี่ยฮะ แล้วความคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปอ่ะคุณว่ามันคุ้มค่ายังไงบ้าง
ๆคุ้มครับก็อย่างน้อยเราก็ถ้าขายออกได้แล้วก็แน่นอนครับมันต้องได้คืนมาอยู่แล้ว
เอาอย่าพูดอย่างนี้ถ้าขายไม่ได้ล่ะ
ผมว่าขายยังไงก็ขายได้ครับ
<laughs> เห็นของแล้วใช่ไหม
ครับเห็น
ของอยู่ในมือเห็นอยู่แล้วใช่ไหมยังไงก็ขายได้ใช่ไหมอยู่ที่เราจะทำไม่ทำ
ยังไงก็ขายได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมถามนิดนึงมีอยู่บางคนชอบถามคำถามนี้มากเลยการันตีไหมเรียนแล้วจะถ้าขายไม่ได้การันตีประโยคนี้คุณคิดว่ายังไงคิดเหมือนผมไม่รู้คิดเหมือนผมอาจจะลองตอบดิ ถ้ามีคนมาถามอย่างเงี้ย คุณจะตอบว่าไง
ก็ ให้เขาลองมาสัมผัสก่อนดีกว่าให้ลองเข้ามา เรียนลองมาเรียนดูก่อนแล้วเขาจะความคิดของเขาจะเปลี่ยนไปครับ
อ่า อ่า แล้วของพี่อะถ้าแบบบางคนถามไงว่าการันตีไหมการันตียอดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันก็ยากเพราะมันขึ้นกับคนแต่ละคนด้วย
คิดเหมือนผมถ้าคุณมาเรียนแล้วคุณไม่ตั้งใจทำอ่ะ
ไม่ต้องจะทำ
มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นถูกปะ
มันเหมือนนักเรียนไปสอบไปกวดวิชาว่า100%หรือเปล่าไม่แน่ถ้าไม่อ่านหนังสือมันก็ไม่ติด <laughs> ใช่
ใช่คิดเหมือนกันเลยที่กวดวิชาไม่มีใครเอ็นติดทุกคน มันอยู่ที่ตัวคนเรียนได้ปะ
ใช่
ใช่ไหมก็มีอะไรละขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ